สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้องกับข้าวยายไทยไทยก็ พี่น้องเรียบร้อยแล้วผัดเห็ดหูหนู ผัดใส่ขิง เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันพี่น้อง ช่วงเย็นๆวันเสาร์นะคะ พี่น้อง มีความสุขกันทุกคนนะคะ กินข้าวนะคะ วันเสาร์แล้ว สถานการณ์ล่าสุดบ้านยายไทยไทยณขณะนี้นะพี่น้อง มีความสุขกันทุกคนเด้อยายไทยเหมือนจะเป็นหวัดพี่น้อง เพราะว่าไปตากแดดตากลมมามันจะเป็นไข้ โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวร้อนๆหอมห่วยๆกับยายไทยไทยนะพี่น้องนะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนเนอะสำหรับวันเสาร์กินข้าวอร่อยๆกับยายไทยไทยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามยายไทยไทยกราบขอบพระคุณค่ะ ด้วยรักและห่วงใยจากใจยายไทยไทยนะคะ พี่น้อง สวัสดีนะคะ กินข้าวกันค่ะ